เราพอสังเกตนะคะของหมู่บ้านแห่งแรกในประเทศไทยที่มีการจัดทำบัญชีว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกันบ้างนะคะเกษตรกรและก็ประชาชนในพื้นที่มีชีวิตที่ดีขึ้น
ไล่กด แม่เบาๆเลยน้องยังจะร้อง แม่ถ่ายเร็ว อยากนอนไม่ต้องมานอนกับพี่เลยไป ไปเลยต้องนอนพี่เลยเอาแม่โทรศัพท์แม่เก็บไป อยากเป็นก็หา
แต่ความรู้ความ ที่ทำให้ติดเชื้อโรคที่ กับอภินิหารในของโดยโฟลเดอร์
เข่ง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 ปะเข่งเข่ง เข่งเข่งกับพี่เกมเลยเข่งเข่ง เข่งเข่งเออเข่งเข่งนั่นแหละ เข่งเข่ง พี่เกมก็อย่าไปน้องเลยน้องก็หงุดหงิด
หัวโล หัวโล
หันมาหากล้องเดียวหันไปหาอะไร
แต่ถ้าเรื่องดีมาก ผู้นี้ที่เป็นเกียรติที่พิเศษ รวมเป็นสุดท้ายไปจากโลก
ต้องมาตัด เก่ง